สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูเต้าหู้สุดอร่อยนั่นก็คือเมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง เป็นเมนูเต้าหู้ที่มีรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ รับรองถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้จะใช้เป็นเต้าหู้เหลืองหรือว่าเต้าหู้ขาวก็ได้นะคะ โบโรน่าหมู แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ แครอท งาขาวนะคะ พริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือ เราก็จะมาเตรียมทำในส่วนของแครอทก่อนนะคะ ทุกคน นำแครอทมาปอกเปลือกออกให้หมด แม่ลุงจะใช้แครอทแค่ครึ่งลูกพอนะคะ หั่นเป็นแผ่นให้ความหนาเท่าๆกัน หั่นแครอทให้เป็นเส้นยาวแล้วค่อยหั่นเต๋าชิ้นเล็กๆ ถ้าใครชอบกินแครอทสามารถใส่เยอะๆได้เลย เมนูนี้รับรองว่าต้องถูกใจเด็กๆ หรือว่าคนที่ชอบกินเต้าหู้มากๆเลยนะคะ เพราะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีรสชาติ กลมกล่อมอร่อยทานได้เพลินๆ จากนี้เราก็จะนำเต้าหู้มาหั่นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ปกติไม่รู้ใช้เต้าหู้ขาวนะ แต่พอดี ที่บ้านมีเต้าหู้เหลืองก็เลยใช้เป็นเต้าหู้เหลืองนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่ไปเวลาเราเอาไปปั่นเนี่ยจะปั่นได้ยากนะคะ ก็เลยต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำโบโลน่าหมูมาหั่นเต๋า ถ้าไม่ชอบกินโบโลน่าหมูนะคะ ก็ ซื้อแบบที่ตัวเองชอบได้เลย ต่อไปมาลวกในส่วนของแครอทเตรียมไว้นะคะพอน้ำเดือดใส่เกลือลงไป เวลาลวกแครอทออกมาแล้วจะได้สีสวย พอน้ำเดือดจัดนำแครอทลงไปลวกให้สุกดีเลยค่ะ พอแครอทสุกดีแล้วเอาขึ้นมานอกกับน้ำเย็น จากนี้นำเต้าหู้นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่น ไม่รู้ใช้เต้าหู้1แผ่นนะคะไข่ไก่ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่เนี่ยให้ใช้4ฟอง แต่ถ้าเป็นเบอร์เล็ก5ฟองค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป4ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ หรือประมาณ1ช้อนชา พริกไทยป่น1ช้อนชา ปิดฝาโถปั่นให้แน่นสนิทดีเลยนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีเลย พอปั่นได้ละเอียดดีแล้วนะคะ ก็เอามาเทใส่ภาชนะที่เราจะผสม ใส่แครอทที่เราลวกไว้ลงไป ตามด้วยโบโลน่า คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี ขั้นตอนในการทำใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยพอได้เคลือบกระทะ ตักเต้าหู้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เสมอ ให้เขาสุกทีละด้านนะคะ พออีกฝั่งสุกก็กลับด้านได้เลย โรยงาสักหน่อยเพื่อเพิ่มความหอมมัน สุกดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อน แล้วก็ทำชิ้นต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ พยายามทำให้เป็นชิ้นเท่าๆกันหน่อยนะคะ จะได้ดูน่ากิน อย่าลืมโรยงาลงไปนะคะ ใช้เป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้ สีเหลืองสวยดูน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยนะคะ รสชาติละมุนกลมกล่อมสามารถกินได้เพลินๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ต้องชอบทาน และที่สำคัญประโยชน์ครบครัน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ